อันนี้ก็เป็นหอย โอ้ลูกปลาไม่ใช่หอยลูกปลา
พี่เอาแก้วที่มา20
นะคะ
แล้วครึ่งโลเลยก็แล้วบาท
นี่หอย
ก็แม่มาว่างอีได้
อันนี้หอยแมงภู่ไอ้หอยแครง หอยแครงนั่นก็ร้านปลา สองฝั่งเป็นร้านปลาค่ะนี่
ก็ตุ้งไม่ได้
โอ้ย นี่ปลาอะไรอ่ะ นี่เขาเรียกปลาอะไร
ปลาเสียดจ้า
ฮะ ปลาเลยนะ
ปลาเสียด
ปลาเฉียด นี่ค่ะตัวอย่างใหญ่เลยค่ะปลาเฉียดนะคะ
ยายทำเป็นกินไปเลยนะ
นี่ก็ปลากระพง ปลาจระเม็ดนะคะ
ไปเชฟสั่งตัวหรอ
ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนดู
ทำเป็นชิ้นนึงกับผ้า
เนาะ
ทำเป็นชิ้นนึงกับ
นะคะส่วนมากจะไปทำปลาเค็มหรือเปล่า นะคะ อันนี้กุ้ง นี่ปลานิลจ้ะ โอเคนะคะปลานิลสดๆเนาะเลือกเสร็จเขาก็ทำให้พร้อมเลยนะคะนี่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ตลาดนัดวันเสาร์ค่ะ เสาร์เช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ